ด้วยความที่ตัวอักษรจีนนะมันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน กว่า 5,000 ปีเลยใช่ไหม กว่าจะมาเป็นตัวอักษรจีนที่เราใช้ในปัจจุบันน่ะแล้วมันก็มีการแบบ พัฒนามาตามยุคตามสมัยเรื่อยๆใช่ไหมจนเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายซึ่งตัวอักษรจีนนะมันมีวิวัฒนาการตามระดับ
ครับอาจารย์
เราซื้อยังไงต่อเราซื้อ
มันยัง
อ่ะ
เราซื้อว่ะ
ไงนี่
วันนี้เราซื้อก็จะมาเริ่มกันที่อักษรแรกของชาวจีนนะ
เชี่ย เราซื้อเป็นคนใต้เหรอ
อืม <laughs> แล้วทำไมเราชื่อออลินน่ะ
เป็น เป็นจีน
เออ
เออ
จีนใต้
เออ
อักษรแรกที่ผมเอามาเล่าอ่ะแล้วผมคิดว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดเลยคืออักษรภาพในยุคของจักรพรรดิเหลืองหรือหวงตี้
อืม
หวังตี้
อย่า
อ่าเออ
หวังตี้
ช่างหวังตี้
หวงตี้
หวงตี้
มันแปลว่าจักรพรรดิเหลืองเลยเหรอ
อันนี้เราไปดูมาเล่นๆแล้วก็แบบว่าแกชอบใส่เครื่ององค์ทรงแบบเขาเรียกอะไรใส่ชุดสีเหลืองอ่ะเออเขาเลยเรียกจักรพรรดิเหลืองง่ายๆแค่นี้แหละ
อ่า
อืม
เขาจะชอบสีเหลืองอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับแม่น้ำอะไรอย่างนี้เออ
เออ
อ๋อแม่น้ำเหลือง
อ๋อ ในยุคของจักรพรรดิเหลืองอ่ะหรือหวงตี้อ่ะมันจะมีเรื่องเล่าประมาณว่าจักรพรรดิเหลืองอ่ะสั่งให้ซังเจียสร้างอักษรขึ้นมาซึ่งซังเจียเขาเป็นนักประวัติศาสตร์ที่มีสี่ตาแล้วก็ฉลาดมากในยุคนั้น
อ่า
มีสี่ตาด้วย
เออมีสี่ตาเลยเขาบอกว่าแบบตาของเขาสามารถแบบจับสังเกตมองได้รอบรู้รอบทิศมากขึ้นอะไรเงี้ยทำให้เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก
อืม
อืม
ซึ่งซังเจียเขาก็เริ่มศึกษาสิ่งต่างๆรอบตัวเขาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสัตว์
อ่า
สิ่งมีชีวิตอื่นๆลักษณะทางภูมิศาสตร์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวอะเพื่อแบบหา ลักษณะพิเศษของ สิ่งของแต่ละชิ้นอะทำให้มันมีแบบสิ่งที่มันแตกต่างกันอะจากนั้นอะเขาก็ออกแบบตัวอักษรโดยผสมลักษณะพิเศษพวกนั้นอะเข้าไป มันก็เลยเกิดเป็นตัวอักษรในยุคนั้นขึ้นมา
อืม
อ๋อ
เป็นตัวอักษรจีน
ใช่เป็นตัวอักษรจีนในยุคนั้นก็คือแบบเอาพระอาทิตย์มาทำเป็นรูปร่างใหม่แล้วก็
อ๋อแบบคิดเป็นแบบ symbolic
เออเป็น symbolic
อ๋อ symbolic เป็นภาพ
อ๋อ
อ่าเป็นภาพออกมา
ใช่เขาก็เลยตั้งชื่อว่าอักษรภาพ
อ่าโอเค
แล้วตำนานยังเล่าว่าเมื่อเขาอ่ะประดิษฐ์ตัวอักษรสำเร็จใช่ไหมพวก
อืม
อ่า
เทพพวกภูตผีปีศาจอ่ะก็แบบต่างร้องไห้เลย
เอา
อ้าว
ร้องทำไม
เฮ้ย
เพราะแบบรู้ว่าแบบมันมีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นตัวอักษรขึ้นมาก็เลยทำให้มนุษย์อ่ะฉลาดขึ้น
ดีใจ
อ๋อ
ว้าว
แต่ถ้าตามหลักจริงๆอ่ะไออักษรภาพหวงตี้อ่ะมันอาจจะเป็นการที่เขาเอาไปเจอพวกอักษรภาพในยุคหินใหม่อะไรพวกเนี้ยแล้วเอามาพัฒนาให้มันสื่อสารง่ายขึ้นสามารถจดบันทึกแล้วมันเข้าใจง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้
อ่า
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อมันก็คือการพัฒนาอักษรภาพจากแบบมนุษย์ถ้ำมนุษย์ลิงอะไรเงี้ย
เออมาเป็นของตัว
เออใช่
เออ
เอง
ใช่เพราะเรื่องเล่าตรงเนี้ยมันดูแบบแฟนตาซีสุดๆอ่ะ
เออ
เออตั้งแต่มีสี่
อืม
เออ
ตาละ
อืม
คืออาจจะแบบไปเคลมอักษรภาพในถ้ำแล้วก็แบบ ข้าพเจ้าเป็นคนคิดขึ้นมาเองแหละนายท่าน
เออประมาณ
อืม
เออ
อะไรแบบนี้ก็ได้
นั้น
ก็ไม่แปลกหรอกว่าฮวงตี้มันแบบ ถูกประโยงในเรื่องปรัมปราเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่โอเคอันนี้ก็คืออักษรภาพในยุคของจักรพรรดิเหลืองแล้วกันมันอาจจะเป็นตัวอักษรในตำนาน
อืมมันเป็นมันเรื่องเล่าต่อ
ที่แบบ
อืม
กันมามากกว่าอันเนี้ย
เออเป็น
เออ
อะไร
ว่าแบบ
ใช่
แบบนั้น
ว่าเอ้ยฮวงตี้เป็นคนทำอักษรแรกๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ งั้นเรามาดูแบบตัวอักษรที่มีการจดบันทึกจริงๆดีกว่าว่าแบบเนี่ยคือตัวอักษรแรกของประวัติศาสตร์
เฮ้ยโบราณคดีมาละ
เฮ้ย
ก็คือต่อมาในช่วงปีประมาณ1,600ก่อนคริสตกาลน่ะ
อืม
ในราชวงศ์ชางอ่ะมีการจดบันทึกไว้บนซากกระดองเต่าแล้วก็พวกซากกระดูกสัตว์ใช่ไหม แบบ
เชโด
แล้วเขาก็จะเรียกตัวอักษรพวกเนี้ยว่าเจียกู่เหวิน
เฮ้ยเฟียวนะเว้ยแบบปกติที่อื่นมันจะแบบสลักบนหินด้วยอะไรอันนี้สลักบนหลังกระดองเต่าอย่างเงี้ย
เออแต่เป็นซากแล้วใช่ไหมไม่ใช่แบบตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตใช่ไหม
แบบ เออ
ตอนนั้นไม่รู้อาจจะสักเต่ามีชีวิตก็ได้
<laughs>
สักไว้เฉยๆแล้วให้มันเลี้ยงเล่น
เออ
โอ้ใช้คำว่าสักเต่า
สักเต่า
ซากเต่าฟังดูแปลกๆนะ
ซึ่งในปัจจุบันอ่ะมันมีการขุดค้นพบจารึกพวกเนี้ยแบบเยอะมากใช่ไหมแต่อันที่เจอเยอะที่สุดอะก็คือจารึกบนกระดองเต่านี่แหละ
อ่า
คือกระดองเต่านี่คือนิยมสุดๆด้วยความที่
นิยมสุด
เขียนง่าย
แต่ก่อนเต่ามันอาจจะกว้างอะนะกระดองมันกว้างแล้วแบบเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่ง
เขา
เออ ตัวมันใหญ่อะไรเงี้ย
ก็น่าจะใช่นะแล้วมันมีการแบ่งช่องได้ด้วยนึกออกปะ
เออใช่
เออมันมีการแบ่งช่อง
เออเป็นตารางเลย
เออ เออง่ายต่อการแบบเขียน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาอะเจอไอ้จารึกบนกระดองเต่าเนี่ยประมาณ150,000ชิ้น
ตายห่าแล้ว
โอ้โห
โอเคกูเริ่มสงสารเต่าแล้ว
เออเริ่มน่าสงสารแล้ววะ
เออ มันเยอะมากเลยนะ
แต่จริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะดีไม่ดี
อืม
ก็คือไอ้150,000ชิ้นนี่คือเจอในที่ที่เดียวเหรอ
ใช่เขาเจอที่เมืองหยินชี่
อืม
ซึ่งไอ้เมืองเนี้ยมันเป็นเมืองหลวงสุดท้ายของสมัยราชวงศ์ชางอ่ะ
อืม
โอ
อ๋อก็เลยอาจจะรวบรวม้ไว้ที่นี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่
เออ
โหแต่
เออเออ
ถ้าอย่างงี้ทั้งประเทศจะกี่ตัววะเนี่ย
150,000
นั่นน่ะดิ
ยุคนั้นอาจจะมีเต่าเยอะก็ได้แบบว่ามันเยอะเยอะจัดอะไรเงี้ย
ต้องเยอะแบบโคตรเยอะเลยนะ
เพราะว่าเหมือนคนจีนเขามีความเชื่อเรื่องเต่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบสัตว์เทพ
อาจจะนิยมเลี้ยงเหรอก็เลยเอามาฆ่าแล้วเอากระดองมาเขียนซะ
ใช่แล้วว่าพวก
ก็ดูไม่ควรนะ
<laughs> ไม่อาจจะไม่ได้ฆ่าหรอกเพราะว่ามันจริงๆมันก็เขียนได้เลยแหละมั้งแต่ว่าไอ้คนจีนสมัยก่อนมันก็จะแบบมีเหมือนเขาชอบเลี้ยงเต่ากันอะไรเงี้ยในพระราชวังด้วยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
หรือเขาจะเลี้ยงไว้เขียนวะ
อืม
แบบเลี้ยงไว้เพื่อแบบทำกระดาษพอตายปุ๊บกูได้กระดาษเพิ่มละ
นั่นน่ะดิ เออไม่แน่นะเพราะว่าอย่างถ้าเราเคยดูหนังจีนสมัยก่อนอ่ะเออมันก็จะมีการเลี้ยงเต่าภายในเจ้าบ้านแต่ว่าแบบเขาสื่อถึงความหมายว่าเออมันแบบดูแบบมั่นคงอะไรเงี้ย เออดูเป็นสิริมงคลแต่อันนี้แบบพอมาฟังอย่างเงี้ยมันดูแบบเปลี่ยนความเชื่อนั้นเป็นไปเลยว่ะ
เออแบบ
เออ
เอ๊ะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
เออ
เออ ดูไหม
แต่แบบเต่าตัวหนึ่งกว่าจะตายอ่ะ
อืม
มันก็น่าจะนานอยู่ป่ะแล้วเนื้อหาในจารึกกระดองเต่าอ่ะมันจะเกี่ยวกับการพยากรณ์ แล้วก็เกี่ยวกับจักรพรรดิองค์ต่างๆในยุคนั้น
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมเออ
อืมก็เป็นแบบบันทึกเรื่องสำคัญต่างๆเอาไว้
เออเรื่องใช่เหมือนแบบ
เรื่อง เรื่องไสยศาสตร์
เดี๋ยว
<laughs> เป็นเรื่องแล้วเป็นพยากรณ์เนี่ยมันก็ดูไสยศาสตร์อยู่นะ
เออ
อืม
เออ
เออ
ซึ่งไอตัวอักษรเจียกูเหวินนะที่มันอยู่บนกระดองเต่าใช่ไหมมันจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นตัวอักษรภาพของหวงตี้เลย
อ่
อ๋อ
อ่า
า
ก็คือยังมีความเป็นอักษรภาพอยู่มีลักษณะแทนแบบคนสัตว์สิ่งของอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนที่มันแตกต่างกันนะระหว่างเจียกูเหวินกับไออักษรภาพของหวงตี้อ่ะก็คือเจียกูเหวินนะมันจะมีความเป็นระเบียบกว่าแล้วก็มีความเข้าใจง่ายกว่า
อ่า
อ๋อ
ก็คือไม่ได้อยากวาดอะไรก็วาดละ
ใช่ก็คือมีการเอาตัวอักษรหรือภาพหรือตัวอักษรภาพเนี่ยมันเรียงกันเพื่อที่มันจะอ่านรู้เรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเจียกูเหวินนะก็ยังเป็นรากฐานของตัวอักษรจีนในปัจจุบันด้วย
อ๋อก็คือพวกอักษรที่มาจากภาพวาดนี่แหละ
อืม
อืมใช่
อืม
ต่อมาในปี1046ก่อนคริสตกาลอ่ะราชวงศ์โจวตะวันตกอ่ะเขาได้เอาเจียกูเหวินนะมาพัฒนาต่อ โดยมีการเปลี่ยนให้ตัวอักษรนะมันมีลายเส้นที่หนาขึ้นแล้วก็แข็งขึ้น แล้วก็เรียกตัวอักษรพวกนี้ว่าจินเหวิน
อ่า
อ่า
จินเหวินอ่ะมันจะไม่มีรูปแบบในการเขียนที่ตายตัวมันเลยทำให้มีความหลากหลายในการเขียนมากขึ้น
อ๋อ
แต่ตัวอักษรพวกนี้มันก็ยังเป็นรูปแบบของตัวอักษรภาพอยู่ก็คือยังเป็นคนสัตว์สิ่งของแล้วก็เป็นพวกธรรมชาติอยู่
อืมก็คือยังเป็นอักษรที่แบบว่าอิงมาจากสิ่งที่มีอยู่จริงแล้วก็มาดัดเป็นสัญญาฮะ
ใช่ใช่มันยังเป็นแบบนั้นอยู่
อ่า
แล้วส่วนมากอ่ะเขาก็จะเจอพวกตัวอักษรจินเหวินนะได้ตามพวกจารึกบนระฆังบนแท่นบูชา หรือแบบบนภาชนะที่เป็นสำริดเป็นเหล็กเป็นทองอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออ
แล้วเนื้อหาที่เขาเขียนไว้ในพวกนี้มันจะเกี่ยวกับพวกการทำพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็พวกกฎหมาย
อ๋อ
ก็คือเขียนแต่เรื่องสำคัญสำคัญเงี้ย
ใช่มันเลยทำให้แบบไอ้ตัวอักษรเนี้ยมันมีความสำคัญต่อสังคมและการปกครองในยุคราชวงศ์โจวแบบมาก
เขาน่าจะมาปรับใช้ให้มันเป็นแบบการเขียนกฎนู่นกฎนี่ด้วยมั้งเพราะดูเหมือนแบบพวกพิธีกรรมพวกกฎหมายเนี่ยมันดูแบบเอาไว้บังคับอะ
อืมใช่
อ่านแล้วแบบเออต้องทำแบบนี้นะแบบนี้นะอะไร
เออ
อืม
อืม
หลังจากมีตัวอักษรไอ้จินเหวินขึ้นมาใช่ไหมผ่านมาอีกประมาณ300ปีในราชวงศ์โจวตะวันออกอ่ะเขาก็เอาตัวอักษรจินเหวินมาพัฒนาต่อให้มันมีรูปแบบในการเขียนที่เข้าใจง่ายแล้วก็ตายตัวมากขึ้น
อืม
รูปแบบของเส้นของตัวอักษรอ่ะก็จะมีความหนากว่าตัวอักษรจินเหวินอีกแต่ลายเส้นอ่ะจะไม่แข็งเท่า
ต้องหนากว่าด้วย
คือหนาแต่ว่าโค้งๆเนี่ย
ใช่หนาโค้งๆมันจะไม่แข็งเหมือนจินเหวิน
อ๋อ
อืม แต่ลักษณะของตัวอักษรก็ยังเป็นลักษณะเดิมอยู่ก็คือยังเป็นตัวอักษรภาพอยู่ก็ยังใช้สัญลักษณ์ในการแทนความหมายอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อ๋อ
แล้วเขาก็เรียกตัวอักษรพวกนี้ว่าต้าจ้วนพอมันมีตัวอักษรต้าจ้วนออกมาใช่ไหมมันก็ทำให้คนยุคนั้นหันมาใช้ตัวอักษรแบบนี้กันมากขึ้นแล้วตัวอักษรต้าจ้วนก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่เลยของการเขียนตัวอักษรจีนในยุคต่อมา
อ่า
อ๋อ
เริ่มกว้างขวางแล้ว
อ่าใช่
เออ
เหมือนคนแบบเริ่มรู้จักต้าจ้วนมากขึ้นก็แบบอ่ะใช้อันนี้ก็ได้อ่ะ
อืมแล้วก็เอานี่มาพัฒนาต่อ
ใช่ก็คือในช่วงปี221ก่อนคริสตกาลน่ะ ในราชวงศ์ฉินเขาก็ได้เอาไอ้ตัวอักษรต้าจ้วนมาพัฒนาต่อเหมือนที่แฟรงค์พูดเมื่อกี้เลยก็คือเอามาทำให้มันเข้าใจง่ายเข้าไปอีกมี
อ๋อ
อ่า
ความซับซ้อนน้อยลงแล้วก็ลดขนาดจากเส้นที่มันมีความหนาใช่ไหมให้มันมีความบางมากขึ้น
อืมเดี๋ยวหนาเดี๋ยวบางเว้ย
อ๋อ
เออเดี๋ยวหนาเดี๋ยวบาง
เออ
มันก็ลงภูกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละปรับอะไรกันเยอะแยะไปหมดขยันปรับแล้วกัน
อืม เออ
นั่นดิ
แล้วเขาก็เรียกไอ้ตัวอักษรพวกนี้ว่าเสี่ยวจ้วน
อืมเสี่ยว
เสี่ยวจ้วน
เสี่ยว
เสี่ยว
เชื่อน
จ้วน
จ้วน
เสี่ยวจ้วนซึ่งไอ้ตัวอักษรเสี่ยวจ้วนอ่ะมันมีความสำคัญแบบมากๆกับประวัติศาสตร์จีนเลย
ทำไมหรือ
อืมทำไม
มันทำไมหรือ
มันเป็นตัวอักษรที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจินซีฮ่องเต้อะรวมแผ่นดินจีนแล้ว
อ๋อ
อืมจินซีเหรอ
อ๋ อ
เพราะสมัยก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะรวมแผ่นดินจีนใช่ไหมแต่ละที่อ่ะเขาก็ใช้ตัวอักษรไม่เหมือนกัน
อ่า
มันทำให้การสื่อสารนะมันลำบาก
อืม
เขาก็เลยสร้างไอ้ตัวอักษรเซี่ยวจ้วนขึ้นมาหลังจากรวมแผ่นดินแล้วแล้วก็กำหนดว่าเราจะมาใช้ตัวอักษรเซี่ยวจ้วนกันเป็นมาตรฐานหลักเลยกันทั้งประเทศ
อ่า
เออแล้วพอใช้คนละแบบเนี่ยแบบก็ยากกันอยู่แล้วนะ
คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
เป็นอักษรราชการ
อืม
เออ
แล้วเขาก็เอาไอ้พวกตัวอักษรเสี่ยวจ้วนอ่ะมาใช้กับพวกเอกสารราชการพวกกฎหมายประกาศต่างๆของรัฐบาลทำให้ยุคนั้นอ่ะเขาบริหารประเทศกันง่ายขึ้นแบบเยอะมาก
เออ
นี่บางทีรัฐบาลส่งมาไอ้อ่านไม่ออกว่ะกูต้องทำอะไรนะ
เออ
เออ
อันนี้ไงมันก็เลยมีไอ้ข้าราชองค์การเนี่ยแบบ
ต้องมีคนมาอ่านให้ฟัง
ๆอ๋อ
เออเออเออ
ฟังไม่รู้เรื่องอีก
ฟังไม่รู้เรื่องอีก
กลายว่าแปลสารผิดอ่ะ
เออ
อ๋อ
เมืองกูฟังแต้จิ๋วอีกอ้าวชิบหายอีก
อ่ะหนักไปอีก อ้าว
ชิบหายไม่รู้เรื่องนะ
หนักว่ะ
เหมือนเมื่อก่อนมันจะมีไอ้โฆษณาเหมือนซิมหรือเฮียอะไรทุกอย่างอ่ะเออ
อ่า
เออ
แม่งแบบไอ้ messenger แม่งไปที่ไหนแม่งต้องพูดภาษานั้นอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
แล้วมันมีพันกว่าภาษาในประเทศอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนหลังมันไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยแบบเอาหนังสือจีนกลางไว้ทุกคนอ่ะ
เออ
อ๋ออ่านซะ
<laughs>
เออ
ใช้อันนี้นะ
ต่อมาในราชวงศ์ฮั่นน่ะก็คือปี206ปีก่อนคริสตกาลน่ะก็คือผ่านมาแค่20ปีเองนะ
เออ
อ่า
เขาก็เอาตัวอักษรเซี่ยวจ้วนอ่ะมาปรับให้มันมีความซับซ้อนน้อยลงไปอีก
เอาอีกแกเปลี่ยนภาษาอีกแก
เปลี่ยนเนี้ยแล้วทำให้ตัวอักษรนะมันมีความเป็นทางการมากขึ้น
อ๋อ
เพื่อที่เขาจะใช้กับพวกงานเอกสารนะของราชการที่มันมีจำนวนมากๆเพราะมันจะได้แบบง่ายต่อ
อ่า
อ่า
การเขียนนะเพราะยุคนั้นเขายังไม่มีเครื่องปริ้นอ่ะเขายังเขียนมือกันอยู่
ได้เขียนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วเขาก็เรียกตัวอักษรพวกนี้ว่าลี่ชูก็คือเป็นตัวอักษรสำหรับราชการ
อ่า
อ่า
อันนี้คือ
เออ
พัฒนามาจนสุดยัง
ยังไม่สุด
เฮ้ยอันนี้เขียนง่ายแล้วไม่ใช่เหรอเขียนง่ายละ
มันเดี๋ยวมันมีง่ายกว่านี้อีก
เออ
แต่ง่ายของจีนนี่แม่งไม่ง่ายสำหรับคนไทย
ไม่ง่ายไม่ง่ายเราอ่ะ
น่าจะไม่ง่ายสำหรับทุกคนน่ะ <laughs> อักษรจีนน่ะ
แม้กระทั่งคนจีน
เออต่อมาในช่วงราชวงศ์ฮั่นตอนปลายใช่ไหมถึงราชวงศ์ถังอ่ะก็คือมันอยู่ในช่วงปี618แหละ
เออ อ่าฮะ อ่า
คือข้ามมาก็ศักราชอ่ะ
ใช่
แล้วเขาก็ใช้ลี่ชูกันนานมานะใช้กันมา700-800 ปีเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าใช่
เออ
เออแสดงว่า work จัดอะยุคนั้นอะ
เออแสดงว่าใช้ได้อยู่นะ
อืม ก็ถือว่า
เออ
เยี่ยมกู๊ด
เข้าใจกันมากขึ้นแล้ว
เออเขาก็ได้เอาตัวอักษรลี่ชูอะมาพัฒนาต่อแล้วก็ลดพวกลายเส้นให้มันแบบมีการเขียนที่น้อยลง ทำให้มันมีความเป็นตัวบรรจงมากขึ้น
เออ
แล้วก็แบบเรียกตัวอักษรพวกนี้ว่าข่ายชู
ข่ายชู
อืม
สายชูอ่ะ
อืม
ก็เหมือนเขาลดเส้นลงมาอีกใช่ไหมให้มันยิ่งง่ายเข้าไปอีก
ใช่ลดเส้น แล้วก็มีการเขียนเป็นตัวบรรจงนะอ่านง่ายด้วย
อ่าไม่หวัดละหัวไม่หวัด
เออหัวไม่หวั่นละไอ้ที่เขาพัฒนามาให้มันเป็นรูปแบบแบบเนี้ย เพื่อให้มันแบบหลุดจากการที่มันเป็นอักษรภาพอะ
อืม
อ๋อให้มันแบบให้มันเป็นอักษรจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออ
อืม
ใช่ใช่ก็คือแบบเขาใช้อักษรภาพมาแบบ2,000
อ่า
กว่าปีอ่ะ
อ่า
เออจนมาเป็นข่ายชูแล้วก็แบบ
เออ
เฮ้ยนี่แหละเว้ยตัวอักษรจริงๆของเรา
อ่า
คราวนี้ก็เลยแบบใช้ตัวอักษรสร้างคำเพื่อสร้างความหมายได้ละ
อ่าใช่แล้วแบบพอมันมีข่ายชูมาเขาก็คือใช้กันมาเรื่อยๆเลยนะก็คือปัจจุบันเขาก็นิยมใช้กันอยู่ในตัวข่ายชูตัวบรรจงเนี่ย
อืม
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วนอกจากข่ายชูอ่ะมันยังมีการเขียนอีกสองแบบที่แบบเกิดขึ้นมาในราชวงศ์ฮั่นก็คือแบบแรกอ่ะจะเรียกว่าฉาวชู
ชาวชู
อืม
ใช่ก็คือข่ายชูมันจะเป็นตัวบรรจงใช่ไหม
อ่า
อ่า
แต่ฉาวชูอ่ะมันจะเป็นการเขียนแบบหวัด
อันนี้เหมือนเป็นลักษณะการเขียนเฉย
ใช่ก็คือเปลี่ยนลักษณะจากตัวบรรจงอ่ะมาเป็นตัวหวัดเพื่อแบบความสวยงามอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าสิงชู
สิงชู
ต่างกันยังไงอีก
มันจะเป็นการรวมความแบบเป็นตัวบรรจงแล้วก็ลายเส้นหวัดๆอ่ะเข้าด้วยกัน
อ๋อรวมสองแบบ
เออรวมสองแบบเข้าด้วยกันและไอ้ตัวอักษรเนี้ยมันจะนิยมมากเลยกับไอ้พวกที่เป็นนักแต่งกลหรือไอ้พวกสายกวีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
ก็คือเหมือนแบบเขียนให้มันสวยงามอ่ะ
มีความอาร์ตนิดนึง
นึกถึงไอ้นั่นเลยไอ้อักษรไทยอ่ะเคยมึงเคยคัดกันไหมตอนเด็กเด็กๆ
อ๋อ
อ๋อเออเออ
อ่ะ
มีแบบตัววัดตัว
หัว เออหัวเหลี่ยม
<laughs> อะไร
ไม่
หางวัดอ่ะ
เออ
ไม่แล้วแบบนึ
<laughs>
กดูอันเนี้ยแล้วแบบว่าช่วงนี้ติดซีรีส์จีนเว้ย <laughs> แล้วก็แบบดูพวกเนี้ยก็จะอินอินนิดนึงก็คือแบบว่ามันจะมีแบบมันจะเขาเรียกอะไรยุคก่อนอะมันจะมีการแบบแต่งกลอนกันเว้ยแต่งกลอนแต่งกวีกันเยอะแล้วก็แบบโหฟังช่างไพเราะแล้วมีพวกกษัตริย์อะไรเงี้ยก็จะชอบอะไรเงี้ยถึงขั้นแบบมีการแบบว่า
อ่า อืม
<laughs> มีการแบบแข่งประชันกันอะไรประมาณเนี้ยเออ
อ๋อมันเอาบทกวีของคนนี้กับคนนี้มาชนกันเนี้ยเหรอ
มา
แล้วแบบกวีนี่เขา มียังมีแข่งอะไรอีกไหม
ก็จะมีอ๋ออีกการหนึ่งที่นึกออกก็คือไอ้แข่งเขียนกันเขียนกลอย่างเงี้ยเออ
อ่า
เขียนกลเอาไว้แบบเอากลอนเนี้ยโอ้ยอันนี้มันประกวดแล้วกลอนนี้มันสวยแล้วก็เอาไปวางไว้แบบในพระราชวังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
มีแบบ
เออ
เป็นแบบ
เนื้อหาต้องแบบ
feel แบบของตกแต่ง
เออเนื้อหาต้องแบบสวยงามคู่มากับลายมือด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออลายมืออะไรเงี้ยก็ไม่
อ่า
อ๋อ
น่าจะก็เลยแบบเอ้ยน่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้อักษรสิงซูเนี่ยเออเออเขาให้ความสำคัญนะดูเขาให้ความสำคัญมากๆกับบท
อืม
เออ
กวีก็เลยมีการปรับตัวอักษรเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเออเจ๋ง
อืม
ก็คือแบบเขาก็ใช้ตัวอักษรพวกเนี้ยกันมายาวนานมาก แล้วในปัจจุบันอ่ะมันจะมีตัวอักษรหนึ่งที่เรียกว่าตัวอักษร ฝานถีจื้อหรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นจีนตัวเต็ม
อ่าอักษรจีนแบบตัวเต็ม
อ๋อ
อ่าใช่เป็นตัวเต็ม ภาษาจีนตัวเต็มอ่ะมันถูกสร้างหลังจากจินซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าฮะ
อืม แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆให้มันเข้าใจง่ายขึ้นอะไรพวกเนี้ย หรือเข้าใจง่ายๆเลยมันก็คือตัวอักษร
อ่าช้าง
ขายชู่
ก็คือเหมือนพัฒนาจากจินซีมาเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็พัฒนามาจนมาเปลี่ยนชื่อว่าเป็น
จีนตัวเต็มในปัจจุบัน
ฝานถีชื่อเนี่ยนะ
เออฝานถีชื่อ ใน
อ่
อืม
ปัจจุบัน
า
แล้วนอกจากจีนตัวเต็มอ่ะที่เขาในใช้ในปัจจุบันใช่ไหมมันยังมีภาษาจีนอีกแบบนึงที่เขานิยมใช้เหมือนกันก็คือจีนตัวย่อ
เออ อ่าอันนี้เห็น
อ่า
อันนี้ได้ยินบ่อยไอ้อักษรจีน
เออ
อืม
ตัวย่อเนี่ย